สวัสดีคุณครูประจำวิชาและสวัสดีเพื่อนๆนักเรียนชั้นม .หก ทับหนึ่งทุกคนนะครับ ผมนายอภิชัยชำนิชัยวรกุล นักเรียนชั้นม .หก ทับหนึ่งเลขที่ สิบสอง ครับ ในคลิปนี้หลายคนอาจจะรู้อยู่แล้วแหละครับว่าผมจะมาพูดเรื่องอะไร ผมเนี่ยจะมาพูดเรื่องโพลิเมอร์ครับศัพท์ทางการแบบนี้หลายคนอาจจะคิดว่าไอ้โพลิเมอร์คืออะไร มันเป็นเรื่องไกลตัวหรือเปล่า เป็นวิทยาศาสตร์ที่ไกลตัวเราหรือเปล่า แต่รู้หรือเปล่าครับว่าโพลิเมอร์เนี่ยเป็นสิ่งที่ใกล้ตัวเรามากๆเลย ยกตัวอย่างง่ายๆนะครับ ก็จะมีเอ่อ นี่เลยครับหลอดใช่ครับหลอดก็เป็นโพลิเมอร์แล้วครับ หลักๆเนี่ยโพลิเมอร์จะจะเป็นพวกพลาสติก พวกอะไรพวกเนี้ยครับแต่ว่าโพลิเมอร์ก็จะถูกจำแนกออกเป็นหลายประเภทเลยครับ ไม่ว่าจะเป็น แอล ดี พี เอช ดี พี อี พี วี ซี แอล ดี พี อี พี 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 เอส และที่มันอยู่นอกเหนือจากรายชื่อพวกนี้ครับจะถูกเรียกว่า other ครับหรือว่าเป็นพลาสติกชนิดอื่นๆ ให้ทายเล่นๆแล้วกันครับว่าหลอดที่ผมถืออยู่เนี่ยมันเป็นโพลิเมอร์ชนิดไหน โพลิเมอร์ที่ผมถืออยู่นะครับหลอดเนี่ยเป็น แอล ดี พี อี ครับหรือชื่อเต็มๆก็คือ polyethylene แอล ดี พี อี นะครับมีคุณสมบัติคือยืดหยุ่นได้ เหนียว บาง มีความหนาแน่นต่ำแต่ผมบอกว่ามันเหนียวแบบนี้นะครับมันก็สามารถขาดได้เหมือนกันนะมันเหนียวขนาดไหน เห็นไหมมันไม่ออกแต่ว่าผมเนี่ยเอากรรไกรมาตัดสมมติผมมีกรรไกรนะเอากรรไกรมาตัดมันก็ออกนะครับโพลิเมอร์พวก แอล ดี พี อี เนี่ยไม่ได้มีแค่หลอดนะครับยังรวมไปถึงพวกถุงพลาสติกหูหิ้วพวกเนี้ยครับอันเนี้ยก็ถือว่าเป็น แอล ดี พี อี เหมือนกันสังเกตพวกคุณสมบัตินะครับเหนียวบางยืดหยุ่นได้แต่ก็สามารถฉีกขาดได้นั่นแหละครับคือ แอล ดี พี อี แล้ววิธีการกำจัด แอล ดี พี อี โพลิเมอร์พวกเนี้ยครับเราจะทำได้ยังไงหรอ ส่วนตัวผมไม่ได้แนะนำให้กำจัดพลาสติกชนิดนี้ไปเลยนะครับ ไม่แนะนำให้เผา ไม่แนะนำให้ฝังเลยนะครับ แต่ว่าอยากให้มันไปอยู่ในกระบวนการของการรีไซเคิลจะดีกว่า ถ้ามันเป็นพวกพลาสติกที่เปียกอยู่ เราก็เอาไปทำเอาไปตากให้มันแห้งซะครับ แล้วก็ส่งเข้าให้กับผู้ที่รับบริจาคนำไปรีไซเคิลครับ หรืออีกอย่างหนึ่งถ้าไม่ได้อยากจะไปรีไซเคิลอย่างถุงพลาสติกอะครับสามารถนำมาใช้ใหม่ได้ หลอดพวกนี้ครับก็ถ้าไม่ได้เลอะจนเกินไปก็สามารถล้างแล้วก็ใช้ใหม่ได้เหมือนกันครับ มันอาจจะดูงกหน่อย แต่ว่ามันก็ดีกว่าการเผาการทำลายแน่นอน เพราะว่ามันจะส่งผลกระทบด้านลบให้ธรรมชาติโดยตรง สำหรับคลิปนี้นะครับที่ผมพูดเกี่ยวกับ แอล ดี พี อี โพลิเมอร์อย่างที่บอกไปว่าไม่ได้มีแค่ แอล ดี พี อี นะครับยังมี พี วี ซี ยังมี พี พี มี พี เอส เยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับเพราะว่าโพลิเมอร์เนี่ยเป็นสิ่งใกล้ตัวเรามากๆสำหรับคลิปนี้ผมคงต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ